สวัสดีครับ วันนี้สวนยายหนูอินเตอร์นะครับ จะมาแบ่งปันเรื่องสารจับใบนะครับ ที่เรา รู้จักแล้วก็ใช้กันทุกคนนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นการใช้เกี่ยวกับการพ่นปุ๋ยพ่นฮอร์โมนนะครับ การฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงทุกอย่างต้องใช้ยาจับใบ ทั้งหมดนะครับผมแต่ยาจับใบ มีหลายยี่ห้อตามท้องตลาดมีเยอะมาก แล้วเราจะเลือกยี่ห้อไหนที่ดีแล้วก็ ใช้แล้วมีประสิทธิผลประสิทธิภาพ ที่ชัดเจนและได้ผลได้เยอะที่สุด วันนี้ผมก็เลยเอาใบเผือกแล้วก็ ใบมะเขือยาวนะครับ ที่มีขนใบเผือกจะมีความมันสามารถที่จะแบบ มีการจับใบได้ยากมากนะครับ เอาเรื่องที่ยากๆเนี่ยมาลองทดสอบดูนะครับ แล้วน้ำที่ใช้เนี่ยผมใช้น้ำผสมสีอาหารนะครับ เพื่อที่จะให้ ทุกๆคนเนี่ยมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ตัวแรกเลยนะครับคือน้ำยาล้างจาน ไม่ได้บอกยี่ห้อนะ <laughs> น้ำยาล้างจานนะครับ ใช้แค่ปลายไม้นะครับ ลองจิ้มดูปฏิกิริยาก็ ยังนิ่งๆอยู่นะครับ แล้วก็ตามท้องตลาดซื้อมาขวดละ 20 บาทนะครับผม แล้วก็ยี่ห้อดังนะครับ ที่ผมพูดยี่ห้อนี่ปุ๊บทุกคนจะรู้จักทันทีเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น นำเข้าต่างประเทศนะครับ ตัวนี้เนี่ย ชัดเจนมาก ผมเซ็นเซอร์ไว้นะครับ ผมเซ็นเซอร์ไว้ ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยชัดเจนแบบนี้เนี่ย แต่วิธีการใช้เอาไปใช้จริง มันไม่ใช่แบบนี้ <laughs> เดี๋ยวผมจะไป บอกเคล็ดลับช่วงท้ายว่าผลลัพธ์ที่ได้ตัวไหนดีนะครับ มันมีช่วงพลิกอยู่ <laughs> เนี่ยครับสำหรับใบมะเขือนะครับ ก็บอกเลยว่า ต้านทานยาตัวนี้ไม่อยู่นะครับ กระจายตัวได้เร็วมาก ซึมได้เร็วมากนะครับ ซึมได้เร็วมาก ผมก็เลยเซ็นเซอร์ไว้กลัวเขาฟ้อง <laughs> กลัวเขาฟ้องนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาทดสอบอีกวิธีหนึ่งนะครับทำให้ทุกคนเห็นในหลายอย่างนะครับ แล้วก็จะได้พิจารณาไปพร้อมกัน เห็นรีวิวหลายรีวิวชอบเอาแป้งมาผสมนะครับ ผมก็เลยเอาแป้งมาผสมบ้าง ผสมตัวยา เอาแค่ติดปลายไม้แค่นั้นแหละนะครับ ผมเอาจุ่มลงแล้วก็ใช้แป้งแล้วก็คนคนคนก็เข้ากันทุกอย่างนะครับ เข้ากันทุกตัวเลย แล้วก็แก้วนี้เป็นแก้วน้ำเปล่า ผมก็เลยเอามาลองเอาน้ำเปล่าที่ไม่ผสมยาจับใบเลย มาผสมดู ก็คนก็ เข้ากันเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้จะทดสอบทำไม <laughs> มันไม่มีสาระอะไรเลย แต่ก็ทำให้ทุกคนดูครับ เพราะว่ามันมีหลายคลิปหลายรีวิวที่ทำแบบนี้นะครับ ส่วนเวลาที่ผมเอาไปใช้จริงเนี่ย จะใช้ นิดเดียวนะครับซึ่งสารจับใบเนี่ยทุกๆตัวเนี่ยจะใช้ประมาณ3 ซีซีนะครับต่อน้ำ20 ลิตรผมก็เลยลดปริมาณลงแล้วก็ไอตัวที่เป็นตามท้องตลาดเนี่ยขวดละ20 บาทผมตัดลงเลยผมเอาหลักๆไว้แค่3ยี่ห้อแค่นั้นเองนะครับใช้นิดเดียวแค่ปลายสลิงนะครับ ต่อน้ำ 1.25 ลิตรนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองเอาไปฉีดในใบเผือกดูนะครับฉีดในใบเผือกดูแต่ทั้ง3ยี่ห้อเนี่ยที่ผมเอาไปฉีดเนี่ย ใบพริกใบผักอะไรต่างๆเนี่ย จับใบได้ดีนะครับจับใบได้ดีอันนี้ตัวแรกนะครับเป็นการใช้น้ำยาล้างจานนะครับ ซึ่งที่สวนนี่ก็ ลมแรงนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับลองพ่นดูใบที่มีลักษณะที่ มีรูปร่างที่ชันลงเนี่ย จะมีการจับใบที่ยากนิดนึงแต่ใบไหนที่เป็นแอ่งนะครับก็ ฉีดแล้วรู้สึกว่า จับใบได้ง่ายนะครับเหมือนกันทั้ง3ตัวเลยนะครับถ้าใบลักษณะแบบนี้คือจับได้ยากจริงๆแต่ใบแบบนี้จับทุกใบแต่ ประสิทธิภาพเนี่ย มันจะแตกต่างกันอยู่ช่วงท้าย <laughs> ต้องรอดูสักประมาณ5นาทีนะครับต้องรอดูประมาณสัก5นาทีแล้วทุกคนจะเห็นถึง ความแตกต่างนะครับผมถึงความแตกต่างตัวนี้เป็นน้ำยาล้างจานตัวที่2นะครับเป็นยี่ห้อดังนะครับที่ตามท้องตลาดนะครับที่ทุกคนรู้จัก ก็ลองเอามาฉีดดูครับก็ เหมือนกันครับเหมือนกันกับน้ำยาล้างจาน มีการจับใบนะครับเป็นโมเลกุลน้ำที่เป็นจุดๆๆเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตัวที่3นะครับเป็นตัวนำเข้าจากประเทศจุดๆๆนะ <laughs> ก็เหมือนกันครับประสิทธิภาพเหมือนกันเลยนะครับกับทั้ง2ตัวมีโมเลกุลน้ำจับตัวตามใบนะครับเป็นจุดๆๆเหมือนกันนะครับใบที่มีความชันมากนะครับไม่เป็นแอ่งนี่ก็จับตัวยากนิดนึงนะครับแล้วก็เราฉีดหลายใบนะครับทดสอบได้หลายใบแล้วก็จะได้ให้ทุกคนเห็นว่าประสิทธิภาพทั้ง3ตัว เหมือนกันนะครับมีการจับใบเหมือนกันที่ชัดเจนนะครับที่ชัดเจน ดูเลยครับ ตอนนี้ปลูกบอนนะครับไอ้ปลูกเผือกไว้เยอะอยู่แล้วครับก็เลยมี ทดสอบเยอะ <laughs> จะได้ฉีดแบบให้เห็นกันจะๆกันไปเลยนะครับช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนด้วยนะครับทุกคนควรจะมีสารจับใบไว้นะครับเผื่อมีฝนมาตกหลังจากที่เราฉีดเนี่ย สาร อาหารที่เราฉีดลงไปจะได้ซึมเข้าใบพืชได้ รวดเร็วนะครับจะได้ไม่สูญเสีย ค่าใช้จ่ายค่าปุ๋ยค่าฮอร์โมนอะไรต่างๆที่ฉีดลงไปพืชแบบสูญเปล่านะครับผม ตรงนี้ก็ทดสอบครบทั้ง 3 ตัวแล้วนะครับ ก็มีการจับน้ำเหมือนกันนะครับ แล้วผมจะมาสรุปให้ดูทั้ง 3 ตัวเลยนะครับผมเวลาผ่านไปพักไว้สักประมาณ 5 นาทีนะครับ มาดูเลยนะครับตัวแรกเนี่ย น้ำยาล้างจานนะครับโมเลกุลที่ยังจับอยู่เนี่ยยังเป็นก้อนยังเป็นจุดเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีการกระจายตัวยังไม่มีการซึมเข้า ผิวนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิมแล้วก็ตัวที่2นะครับผมคือ ตามท้องตลาดที่เป็นยี่ห้อดังนะครับผมที่เป็นยี่ห้อดังแล้ว ซึ่งมันว้าวมากครับมันดูแล้วรู้สึกว่า เป็นการนำพาสารเข้าไปในใบที่ เริ่มเห็นได้ชัดเจนมากนะครับมันจะเป็นจุดๆๆแต่มันมีการซึมเข้าไปในใบที่แบบ เฮ้ยมันตอนทดสอบมันไม่ใช่แบบนี้มันไม่ใช่แบบนี้แต่รู้สึกว่า ประสิทธิภาพในการใช้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะชัดเจนกว่านะครับเพราะส่วนผสมต่างๆมันจะมีสารลดความตึงผิวนอไอโฟซีนิกแฟกแตนฟาลาฟาลับมี oil อะไรต่างๆไม่รู้นะฮะมากถึง 82% ผมจะใบ้ให้แล้วไปหาซื้อเอาเองนะ ไปหาซื้อเอาเองนะครับเป็นการใบ้ให้ผมไม่ได้อวยยี่ห้อไหนยี่ห้อหนึ่งนะครับแต่ทำให้เห็นชัดๆนะครับให้เห็นชัดๆว่า ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ที่ว่ามี 82% สารตัวเนี้ยมันทำให้ว่าเราใช้แล้วมันชัดเจนส่วนไอ้ตัวนำเข้าจากต่างประเทศจุดๆๆนี้ครับทุกคน ดูว่าโมเลกุลเนี่ยมันยังจับตัวในใบเหมือนเดิม มันไม่ได้กระจายตัวเหมือนตอนที่เราทดสอบตอนครั้งแรก ซึ่งรีวิวที่ผมซื้อตอนมันรู้สึกว่ามันว้าวมากก็เลยซื้อมาใช้ดูแต่เอามาทดสอบจริงๆ มันไม่ได้กระจายตัวเร็วเหมือนตอนที่ เขาทำให้เราดูครับ เนี่ยคือมันเป็นจุดที่พีคมากๆที่ผมอยากจะมาแบ่งปันแล้วผมเห็นรู้สึกว่าเฮ้ยต้องเปลี่ยนยี่ห้อแล้วแหละ <laughs> ตัวนี้ผมใช้นะผมเห็นแล้วผมซื้อมาใช้แต่เอาเวลาทดสอบจริงๆแล้ว เอาตัวยี่ห้อดังที่มีส่วนผสมที่ผมบอกนั่นแหละเอามาใช้แล้วมันจะได้ผลจริงๆนะครับผมตัวนี้ก็เป็นสรุปง่ายๆนะครับผมสรุปง่ายๆให้ทุกคนเห็นถึงความเป็นจริงว่า หลายๆอย่างที่เราใช้เราควรจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็เอามาใช้เพื่อจะลดต้นทุนของเรานะครับทุกคนก็ตัดสินใจเองแล้วกัน นะครับผมก็วันนี้ก็ ดีใจครับที่ได้มาแบ่งปันให้ทุกคน ชาวเกษตรกรนะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปซึ่งคลิปหน้าผมจะมาทดสอบการทำปุ๋ยให้ดูนะครับผมว่าปุ๋ยตัวนี้ดีนะครับ สวัสดีครับ